ก็จะมา ใช้ app exness นะครับ ตัวนี้ผมใช้กับiPad นะครับ iPad Gen 1 นะฮะ ตัว 12.9 นิ้วนะครับ ก็ เริ่มต้นนะครับ เข้าตัวไอคอน exness นะฮะ นะครับ ก็ตัวนี้เป็นหน้าแรกนะ ตัว Home นะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะฮะ อันนี้ ก็จะมีบัญชีจริงนะครับ ตัวข้างบนสุด แล้วก็จะมีข้างล่างนะ เป็นบัญชีทดลอง นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปทดลองเทรดนะครับ ก็ผมก็จะมาแนะนำ เมนูต่างๆนะครับ เมนูตัวล่างสุดนะครับที่เป็น รูปบ้านนะฮะ เขาก็จะบอกถึงรายละเอียด BTC USD นะฮะตอนนี้ก็ได้ขึ้นมา จากเมื่อเช้านี่ลงไป 47,000 นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 50,000 นะ ขึ้นไป 3,000 เหรียญนะครับ เกือบ 4,000 นะ แล้วก็มี XAU ทองคำปัจจุบัน 1,800 นะครับ แล้วก็ Apple EUR USD 1.20905 นะ ปอนด์สหรัฐนะ 1.4 นะ UJ 109 นะ .631 นะ NASDAQ นะครับ UST เป็นดัชนีนะ 13,000 นะครับ แล้วก็ Oil นะ Oil ก็อยู่ 6 65 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ เราก็สามารถแก้ไขได้ตรงแก้ไขนะ เราก็จะเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ สมมติเราอยากจะดูอะไรเพิ่มเราก็ ค้นหาได้ สมมติผมอยากจะดูตัว USD เพิ่มนะ เราก็กดมานะ CHF นะครับ แล้วก็คลิกไปนะ ตอนนี้เราก็กด ยกเลิกไปนะ มันก็จะขึ้นไปที่หน้านี้ให้นะครับ ก็เป็นเมนูที่เพิ่มมานะครับ ก็จะเพิ่มมาให้เป็น USD CHF นะครับ 0 0.90827 นะครับ มันก็จะมีคู่หลักนะ คู่หลักก็เป็น major นะ 1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวนะครับ คู่หลักนะครับ อันนี้จะอ้างอิง USD ดอลลาร์เป็นหลักนะครับ โลหะ ก็จะเป็นโลหะเงินนะครับ แล้วก็ทองคำนะ ที่เทรดได้นะครับ เราก็จะมีแพลตินัม แล้วก็แพเลเนียม แพลเรเนียมนะ ตัวนี้ไม่เคยเทรดแต่ว่าหลักๆก็จะเป็น ทองคำ กับ โลหะเงินนะครับ สกุล USD นะ อันนี้ค่า spread จะถูก นะครับ แล้วคริปโต นะ คริปโตนะ คริปโตก็จะสำคัญก็จะมี BTC USD นะ แล้วก็ ETH นะ Ethereum นะ LTC XPR นะ XPR นี่เทรดได้เฉพาะ MT4 MT5 นะฮะ MT4 ไม่มีนะครับ แล้วก็สกุลหลักๆก็คือ US ดอลลาร์นะฮะ ดัชนี อันนี้ก็จะเป็น DAX D30 เป็นเยอรมันนะฝรั่งเศส FR 40ฮ่องกงนะ Japan EU นะ แล้วก็ดาวโจนส์นะครับ S&P 500นะ NASDAQ นะครับอันนี้ก็ ตัวพวกนี้ก็ต้องฝากเงินเยอะนะครับ เพราะว่า Margin มันสูงนะครับ ต่อมาก็เป็นหุ้นนะฮะ ก็จะมี Apple นะครับ AMD นะ Amazon นะครับ หลักๆนะครับ ตัวใหญ่นะ หุ้นตัวใหญ่ ตอนนี้ก็น่าจะมีถึงเกือบร้อยแล้วล่ะครับ หรืออาจจะเกินร้อยแล้ว ก็มี Tesla นะครับ นะ Walmart นะครับ 3M งี้นะฮะ แต่ว่ามันอ้างอิงในตลาด ตอนกลางคืนนะครับ ประมาณทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่มครึ่งตลาดเปิด นะครับ ตอนนี้ตลาดไทยก็ปิดนะฮะ พลังงานนะครับ มี USD Oil นะ แล้วก็ UK Oil นะ ราคาก็จะห่างอยู่ประมาณ 3 เหรียญ นะครับ UK จะ สูงกว่านะครับ คู่เงินเกิดใหม่ ตัวนี้ผมไม่แนะนำเพราะว่าค่า spread มันสูงนะครับ ตัวนี้ เปิดไปแล้วอาจจะติดลบเยอะนะฮะ ก็เลยว่าไม่แนะนำนะครับ ถ้ากดไปก็ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเราก็จะดูคู่เงินหลักกับ รายการที่สนใจนะครับ ในหน้าแรกก็จะมีมุมมองเทรดเดอร์ด้วยนะอยู่ตรงข้างบนนะครับ รอโหลดนิดหนึ่งนะครับ มุมมองเทรดเดอร์ นะ ก็จะมี ให้สถิติมีการเทรดนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูย่อยๆมาว่า เราควรทำยังไงนะฮะ นี่เดี๋ยวรอ ข้อมูลรายสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวเมนูต่อไปนะครับ ตัวนี้เขาก็จะบอกแล้วสัญญาณการเทรด อ้างอิงตัวเล็กๆก็คือตัว Trading Central นะ Central ก็ ทาง Exness เขาจะ co กับ บริษัทนี้อยู่นะครับ เขาก็จะให้การวิเคราะห์มานะ หลักๆก็ วิผมจะเข้าไปดูตัวหนึ่งนะ ตัวหลักๆ เอาเป็น UJ แล้วกันนะครับ เขาบอกว่าการซื้อขายระหว่างวันมุมมองเชิงบวกสูงกว่า 109.45 นะ สถานะซื้อสูงกว่านะครับ 109.45 เป้าหมายต่อไปคือ 190.90 และ 110.10 นะก็คือเขาให้ buy ไว้นะครับ ถ้าแปลง่ายๆ คือให้ buy ตั้งแต่ 0.914 เนี่ย แล้วก็อาจจะได้อยู่ประมาณสัก 500 จุดนะครับ ประมาณนี้นะ หรือ 400 จุดหรือ 40 pip นะฮะ ตัวนี้นะครับ ต่อมา ทองคำแล้วกัน XAU USD นะเขาชี้เครื่องหมายลงนะครับ ก็การซื้อขายระหว่างวันอยู่ภายใต้แรงกดดันนะ สถานะต่ำกว่า 1826 เป้าหมาย ต่อไปคือ 1812 กับ 177 1799 นะ เราเข้าคลิกเข้าไปดูก็ได้นะ คลิกเข้าไปนะครับ เขาก็จะมี รูปมาให้ดูนะ ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ที่เราได้อ่านไปแล้วละก็จะมีแนวต้าน แนวต้าน 123 นะ แนวรับ 123 ราคาล่าสุดแล้วก็จุดอ้างอิงนะครับ นะตัวนี้ 1826 นะครับ 1826 ก็คลิกเข้าไปในรูปนะ เขาก็จะบอกมานะครับ ก็ถ้าซื้อ 1 1 8 1818 ก็ไปเก็บกำไรที่ 6 เหรียญนะ ก็คือ 1812 นะที่ sell นะครับ เขาก็จะมีตัว Go 30 นาทีนะ เป็นวันพฤหัสที่ 13 นะพฤษภาคม 2021 นะ เวลาเซิร์ฟเวอร์ 7นาฬิกา4นาที ถ้าเป็นเวลาไทยก็ ประมาณบวก 7 14 14 นนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ RSI แล้วก็ MA9 นะ อันนี้ก็ค่า 30 นาทีนะครับ ก็จะต้องอ่านให้หมดนะครับ มีความเห็นในเชิง เทคนิคนะ แนวต้าน 1826 ยังไม่ขึ้นนะครับ ความเสี่ยงจะทะลุต่ำกว่า 1812 ยังสูงอยู่ ทางเลือกนะครับ อันนี้อีกทางหนึ่งก็คือว่าถ้า 1826 ขึ้นไปได้ ก็คือเป็น buy แล้ว 13 1835 ถึง 1845 เป้าหมาย นะครับ แนวโน้มปัจจุบัน intraday คือภายในวันเนี่ยน่าจะลง ระยะสั้นก็คืออาจจะขึ้นนะฮะ หรือไม่เปลี่ยนแปลง นะครับ ระยะกลางนี่ก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะ อันนี้ อันนี้ก็ buy ได้นะครับ สมมุติจะ buy จะ sell นะ อันนี้ผมเชื่อเขาแล้วกัน ผมก็จะลอง sell นะ sell นะครับ อันนี้ก็เป็นบัญชีทดลองนะครับ ก็คือว่าถ้าเป็น เปิด เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ ตัวแทนไปนะครับ ก็คือว่าถ้าต้องการ เทรดใน แอปของ exness เลยนะ ไม่ได้เกี่ยวกับ MT4 MT5 นะครับ เราสามารถเปิดบัญชีทดลองได้ หรือจะใช้บัญชีจริงก็ได้นะครับ เทรดในแอปนี้นะ แต่ว่าบางคนอย่างผมเนี่ยผมติดตัว MT5 กับ MT4 อยู่แล้วนะ ตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าก็ใช้อ้างอิงกับการดูราคาในปัจจุบันนะครับ เพราะว่ามันมีการเคลื่อนไหวแล้วก็มีข่าวตลอด ใช้ app exness ก็ช่วยตัดสินใจได้นะ ตัวนี้ก็คือว่าผมจะนะ เป็น MT5 Standard นะครับ ตัวนี้เป็นบัญชีทดลองนะ ตัวนี้นะครับ ผมคลิกไปหนึ่งทีนะ เขาก็จะขึ้นมานะครับ เขากำลังโหลดอยู่ นะ ตัวนี้ผมได้ อันนี้ผมได้เปิดแล้วนะครับ ก็คือว่าตอนเที่ยงเนี่ยนะครับ วันนี้นะ EUR กำไรไป 0.14 นะ อันนี้คือปิดแล้ว นะครับ ที่ยังเปิดอยู่ก็มี BTC USD นะครับ นะตัวนี้ก็ buy ไว้เหมือนกันนะครับ buy ไว้ เราคลิกไปที่ตัวนั้นเขาจะบอกมาว่าเรา buy 0.01 กำไร 0. ติดก็ยังติดลบอยู่นะครับ มันราคามันวิ่งตลอด นะครับ ก็ดูที่กราฟนะ อันนี้ก็คือเขาจะให้ นะครับ ค่า default เขาคือจะ1ล็อตจะ1ล็อตนะ ซึ่งตัวนี้ถ้า เราจะต้องมาตั้งตลอดนะครับว่า คลิกเข้าไปนะ0สมมติเราจะเปิดที่ 0.01 นะครับ เราก็ต้องคลิกไป มันก็จะเริ่มมาให้ตรงนี้นะ อันนี้ก็มาแล้วนะครับ อันนี้ ผมจะ แนะนำนะครับ ก็คือจะมีค่าตัว สัญญาณการเทรดนะครับ แล้วก็คลิกหนึ่งทีเคลื่อนที่นะ เราไปแก้ได้นะครับ เอาค่า 14 ก็ได้นะ ค่า 14 แท่งนะครับ เลือกเป็น EMA ก็ได้ นะครับ BB ก็ได้นะครับ แล้วก็ไข่ปลาก็ได้นะ Parabolic นะฮะ BB ก็ Bollinger Band นะครับ ย่อ Moving Average ก็ย่อมาจาก MA นะ อันนี้ผมใช้หมดเลยทั้งหมด 4 ตัว นะครับ อันนี้ค่า 1 นาทีมันก็จะ คลิกตรงนี้นะ M1 นะครับ ถ้าเราเทรดยาวเราต้องค่า 1 วันนะ ค่า 1 วัน นะครับอันนี้ก็จะขึ้นเป็นแนวรับแนวต้านให้ นะ ตัวนี้เขาก็จะบอกค่าในการคำนวณนะครับตัวนี้ ค่ายืนยันหรือว่าค่าเริ่มต้นในการคำนวณตัวนี้ 49.543 นะครับแนวต้านสูงสุดตอนนี้คือ 53,000 นะแล้วก็แนวรับต่ำสุด 47,000 นะจุดอ้างอิง ต้องเรียกว่าจุดอ้างอิง 49,000 นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วอยู่ นะครับ ก็ดูค่า อันนี้ค่าวันนะเราดูค่า1ชั่วโมง ค่า1ชั่วโมงก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะ ก็ยัง แนวรับถ้าเราจะบายเนี่ยผมว่า แนวรับลึกๆนะ1 48ก็ได้นะหรือว่าจะจุดรับ คือถ้าขึ้นไปถึง51 52ก็ขายได้นะครับตอนนี้ก็ ขึ้นอยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้วนะครับ ช่วงที่ยังไม่แน่ใจเนี่ยก็คืออยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงที่ลงมาหนักๆอันนี้ก็ต้องให้ลงก่อน ตอนนี้ขึ้นแล้วนะ อันนี้ผมแนะนำว่า อันนี้สาธิตในการ เทรดนะครับผ่านแอป exness นะครับก็จะมีให้เลือกนะ มีปุ่มนะ นี้นะครับแล้วก็1ชั่วโมง นะ ต่อมาผมจะเทรดตัวทองคำแล้วกันเมื่อกี้ที่เกริ่นไว้ XAU USD เนี่ยคลิกตรงนี้ลงมาเครื่องหมายบวกนะก็จะเลือก3ตัวเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เขาก็จะบอกมานะ ก็คือแนวโน้มลงนะครับ ผม M1 ใช่ไหมก็1นาทีผมเปลี่ยนเป็น Day 1แล้วกันนะ1วันนะครับ ก็ มันมีเครื่องหมายชี้ลงนะครับก็คือเชียร์ให้ sell นะ ตอนนี้ผมก็จะลอง sell ดูนะครับ จุดแนวต้านสูงสุดคือ 1,845 แนวรับต่ำสุด 1,788 นะ ตัวนี้แต่ว่าวัน ดูจากลักษณะเนี่ยมันก็คงไม่ลงแหละ นะครับอาจจะลงแต่ลงไม่เยอะแหละนะครับ ก็อาจจะลองดูนะอันนี้มันเป็นบัญชี ทดลองนะครับ ก็ค่า default คือ1ล็อตนะ นี่ผมก็ต้องปรับนะให้มันลดลง0นะ 0.01 นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะมา มันจะมีเปิดที่ราคาตลาดนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะ อาจจะราคาตรงไหนก็ได้นะ เราก็ปรับได้ตลอด เรากดกระบาดไปก่อนนะ ก็วันนี้ผมจะลอง sell ดูนะ sell หนึ่งไม้ นะครับ อันนี้จะ take profit เลยก็ได้ หรือจะยังไม่ take ก็ได้ อันนี้ผม stop loss ก็ได้นะครับ เมื่อกี้นี้ผม 1821 นะ อันนี้ผมน่าจะ stop loss เป็นที่ ราคาก็ได้นะ อันนี้เขาอยู่ประมาณ เขาก็จะแจ้งราคามา 1829ไหมใช่ไหม สมมุติว่าเราเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนก็ได้นะ เปลี่ยนก็คือลบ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 นะ เป็น 18 อันนี้ sell นะ sell ก็คือว่าถ้าเราขึ้นไปใช่ไหม เราสัก 40 นะครับ ก็คือว่าเขาจะคำนวณให้เลยว่าขาดทุน 18 นะ ก็คือ 10 1,800 pip ก็ลบไป 200 200%นะครับ ก็อันนี้ผมก็ลอง แต่ว่า take profit อันนี้ผมจะ take ก็เอาสัก ที่เมื่อกี้อ้างอิง 1128 1812 แล้วกัน ก็กำไร 9 เหรียญนะครับ ลองดูนะครับ ยืนยัน นี่ก็ขึ้นแล้วนะครับ ก็จะมีขึ้นมานะ เขาก็จะบอกมาให้ว่า XAU sell 0.01 นะครับ ราคาที่เปิดคือ 1821 นะ ราคาปัจจุบัน นะ แล้วก็ take profit 12 นะ stop 40 นะครับ อันนี้ก็คือเราสั่งเปิด take profit แล้วก็ stop loss ไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือการสาธิต สมมุติก็คือถ้าเราเอาออกนะ เราก็กด ข้างบนนะ ข้างบน ซ้ายสุดนะครับ แล้วก็ออกนะครับ นี่ก็คือว่าเรา ออกมาหน้า นี้แหละสัญญาณการเทรดสามารถเทรดได้นะครับ ต่อมา ปฏิทินการ ทางเศรษฐกิจนะ วันนี้ก็จะมี เยอะมีข่าวเยอะนะครับ สมมติผมจะเลือกข่าวที่มันแรงๆนะครับ ก็คือข่าวที่ ความผันผวนเนี่ย3ขีด นะครับ เลือก แล้วเราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะเอาประเทศไหนบ้างนะ จีนเราไม่เอานะ จีนไม่เอาอะไรเงี้ย คือเราไม่เอาหมดเลยก็ได้นะ ล้างหมดนะ เราจะเอาเฉพาะที่ หลักๆก็คืออเมริกานะครับ อเมริกา ยุโรปมาแคนาดาด้วยนะครับ แคนาดา เราเลือกนะครับ สหภาพยุโรปแล้วกัน แล้วก็สวิตนะครับ ปอนด์นะ ญี่ปุ่นด้วย นะครับ แต่ญี่ปุ่นไม่ค่อยมีข่าวอะไรที่มันกระทบนะ ก็เราเทรดคู่เงินหลักก็คือ USD นะครับ เสร็จแล้วเราก็ back กลับไป นะเราเลือกความผันผวนแล้วเลือกไป 6 ประเทศนะ ข่าวมีเท่านี้เองนะฮะ ก็วันนี้ก็จะมีแถลงการ ของแคนาดานะ แล้วก็ มีแถลงการของอังกฤษนะครับ เขาก็จะบอกว่าเหลืออีกกี่ อีก 8 ชั่วโมง อีก 9 ชั่วโมง แล้วก็จะมีพรุ่งนี้นะ ก็จะมี Retail Sale Control Group นะ ก็เป็นการขายนะครับ แล้วก็ความเชื่อมั่น นะเป็นพรุ่งนี้นะครับ ก็ข่าวมีไม่เยอะนะ อันนี้ก็เป็นเมนูที่ 3 อยู่ข้างล่างนะ 1 2 3 4 5 มี 5 เมนูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข่าวแล้ว นะครับ เป็นข่าว Forex นะ ก็อ้างอิงมาจาก เว็บนะครับ เว็บ FXS นะฮะ ตัวนี้ ก็จะเป็นทั้งหมดแล้วก็ที่สนใจนะ เราเข้าไปอ่านได้ นะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังข่าวหนึ่ง อันนี้ก็ข่าวบนเลยแล้วกัน USD EUR USD ยังคง ซื้อขายในขอบแคบนะ ภายใต้ ระดับ 1.2100 รอคอยข้อมูลสหรัฐเพิ่มเติม ก็คือยังไม่มีข่าวอะไรเพิ่มนะ ตัวนี้นะครับ ก็คือวันนี้น่าจะวิ่ง อาจจะวิ่งน้อยๆนะครับ วิ่ง100 200 300นะ ประมาณนี้วิ่งไม่เยอะ ก็คือต้องรอข่าวนะครับ ช่วงนี้นะ ก็อ่านคร่าวๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ ขอจบคลิปนะครับ ก็ ในตัว exness เนี่ยก็จะมี อีกนิดนึงนะครับ ก็คือว่าสามารถเปิดบัญชีได้เลยนะครับ ตัวนี้เปิดบัญชีใหม่นะ เราคลิกไปนะครับ ก็ บัญชีทดลองสมมุติผมส่งลิงก์ไปให้เนี่ย ทางลูกค้าสามารถเปิดได้เลยนะครับ ก็คือถ้าใช้แอปตัวนี้ ก็จะเป็น MT4 MT5 MT4 นะ แต่ถ้าใช้แอปตัวนี้ต้องใช้ MT5 อย่างเดียว นะ MT5 นะ แล้วก็เลือก leverage นะ นะครับวันนี้เราก็จะเลือกได้นะครับ1ต่อ200 USD แล้วก็ตั้งชื่อนะ ตั้งชื่อคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ ใส่ชื่อว่าเป็นบัญชีอะไรบัญชีจริง บัญชีทดลองจำนวนเงินอะไรเงี้ย เราสามารถตั้งชื่อเสร็จ พอกดดำเนิน การต่อเสร็จแล้วเขาก็จะให้ฝากเงินนะครับ ฝากเงินบัญชีทดลองมันฝากได้ไม่จำกัด นะครับ ก็ลองเทรดดูนะ ก็จะมีตัว บัญชี Standard Plus นะครับ แล้วก็ Pro แล้วก็ Raw Spread Zero นะ ตอนนี้ exness ฝากขั้นต่ำก็คือ 10 เหรียญนะครับ บัญชี Standard Plus อย่างถ้า Standard Plus เนี่ย ลูกค้าขอ Rebate ก็ได้นะ แจ้งมานะครับ ตัวนี้นะ ตัว Pro ก็ฝากขั้นต่ำ1,000 รอ 1,000 แล้วก็ Zero ก็ 1,000 นะครับ MT4 MT5 ก็แล้วแต่ความถนัด ของลูกค้าหรือว่าคนที่มี EA หรือ Indicator ตัวไหนที่มันใช้กับตัวไหนได้นะครับ วันนี้ผมสาธิต ไว้แค่นี้นะครับ เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกัน แล้วก็จะมีการฝากเงินนะครับ ตัวนี้นะ ก็ฝากได้เลยนะครับเมื่อกี้ฝากไป 500 แล้ว แต่ถ้าเป็นบัญชีจริงมันจะต้องเข้าไปใส่นะครับ นะครับ ยืนยันผ่านมือถืออะไรเงี้ยนะครับ มันจะมีข้อความ โอเคครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ